เขามาสวนบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ้าว ขี้ช้างเจ้าบ่ อันนี้แข็งกระเด
ขี้ช้างจักไปเอาไปทางใดแหละ
นี่น่าขี้ช้าง
แม่เอาไปตาก
เฮ้ย บ้านเมืองเอ้ย เขาเก็บของดิบของดีนะคะ เพิ่นเก็บขี้ช้างมาตั้งแต่เมืองปากเซ
มาแต่ปากเซแต่บ่
ตัดผักหอมส่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีเหื่อมีแฮงแน่แล้วเดี๋ยวนี้
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้ขายดอกพี่น้อง ตัดไปให้เขาเจ้า
อันตัวนี้ตัวไปปลูก ตัวนี้ตัวกิน เอาออกไปให้ ขอไปให้อันนะ
เอาพ่อมาผักหอมเนี่ย
มาแม่ฮัม มาเอาไปให้แม่ตาต้า
ไปขอซื้อหมากหุ่งกับเจ้าเมื่อวาน แล้วเขาเจ้าบ่เอาเงิน
เจ้าอยากได้หอมไปใส่ลาบซี้น มื้อบุญนี่ มื้ออื่นนี่เด้ มื้อบุญ ไขลูก ไขอะไรหิวเอา
เฮ็ดอะไร
สบายดีป้าลุง
โอ้
เอาเลยอ่ะ <laughs> งามแล้วเฮ้ย ใส่หมวกจุ่มจกเลย
บ่งามนะ มีผู้สาวเลย สอนไปโรงเรียนคู่มื้อพ่อเอ้ย ไปนั่งเว้านำกันนำแอม แอมบ่ลงตลดแต่ล่างเขาอ่ะ ถ้าพ่อเลิกโรงเรียนมายามใด อยากไปตั้งแต่ 11 โมง ขี่รถไฟฟ้าแตวแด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 วไปสอนเอาผู้สาวพุ้น
ไปแม่นั่งเป็นเปิดได้บัดนี้ สิโฮดตัดแล้วนะ
หนาวแท้เนาะ เฮ้ย บาร์บีคิวพลาซ่า โอ้ย หัวผู้เดียว อยู่กับลูกสองคนพี่น้อง ไปสากเครื่องอีหล่าออกมานี่ กี่หน่อยนี่มันสากเครื่องได้ อัดนี่ก่อน โอ้ ได้ทรงผมใหม่ติ ทั้งพ่อใหญ่ ทั้งพ่อ ทั้งลูก บ่เอาทรงผมใหม่มา เบิ่งหาทรงผมใหม่นะ ถอดหมวกดู อ่ะ ถอดมาให้ป้าลุงมึงดู ถอดดู เอาลงดีๆ โอ้ หล่อเนาะ อย่าอุ้มน้อง อย่าอุ้มน้อง น้องขี้แล้วฮะ เฮ็ดฮั้วใหม่พี่น้อง อุ้ย จะแม่นหนาวพี่น้องเอ้ย จะเฮ็ดฮั้วออกมาก่อนบ่เฮ้ย ลมเอาไปมื้อวาน ย่านมันตายได้ข่อยนะ เจ้าพยายามหน้าเพิ่นกินหมากมัน มันเตะเสะลงมาแหละ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีข่าวดีให้สองยายเนาะพี่น้อง ยายคูณกับยายเงิงพี่น้องเอ้ย จากพี่สาวคนสวยทางประเทศไทยเนาะ เพิ่นฝากเงินมา 1,000 เนาะพี่น้อง ให้อันยายคูณ 500 ยายเงิง 500 บาทพี่น้อง ข่าวดีต้อนรับลมหนาว ฝากกู้รถก็จะสิไป สุดยอดเลยพี่น้อง ความลม อุ้ย ลมแท้ลมว่า เข้ามาในเฮือนแล้วมีแฮงแน่อุ่น คันไคแน่ก็อยู่นำฮั้วนำสวนพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เงิง
โอ้ย แล้วเบิ่ง มีแต่หญ้า
ยายคูณ ยายคูณ ล็อกประตูแล้วลงมาดิ ให้มันอยู่หั่นแล้ว จอบลงมาทางพี้ เออ มันบ่เป็นหยังดอก 5 นาที มันเบิ่งอยู่หั่นแล้ว มันบ่ไห้ เจ้าหากันลงมา หาอยู่นำมันทุกมื้อ มันบ่ไห้ มันบ่ไห้ ล็อกประตู ล็อกประตู
ยังบ่อุ้มมันลงมาซะ อุ้มมันลงมานำซะ ย่านมันไปหาจกก้นตู้เย็นตู้หยอก
เดี๋ยวพอมันขึ้นไปแล้ว
โอ้ย นั่งพิงแดดก่อน หนาว
เอาคนแน่ ข้าวหนึ่ง
ลงมา โอ้ย เป็นมือเดียว โอ้ย หนาวกะดักกะโด
หนาวอีหลีหั่นน่ะ
จนสั่นตับ
หนาวแฮง หนาวแฮงแน่นอนนี่ ปีนี้สิหนาว สิหนาวแฮงเลยบ่จัก
สุดยอดแล้วนี่ หนาวสุดขีด จนแดดก็บ่แพ้หนาว
หนาวจนใส่ชุดกันหนาวนี่แซ่
หน้าต่าง
ถ้าบ่ใส่ชุดกันหนาวก็ย่างมาบ่ได้
โอ้ ชุด
ย่องแย่ง
เฮ้ ชุดเย็กแล้ววะ ชุดกันหนาว
เอ้ย สบายดีพี่น้อง
อ้าว อันพี่สาวทางเมืองไทยให้คนละ 500 บาท ให้ไว้ใช้ไว้จ่ายสองเฒ่า อ้าว ผู้ละใบ อ้าว จับเงินผืนงามๆ ดู อ่ะ ยิ้ม เออ ขอบคุณ ขอบคุณเพิ่น
เอา เว้าก่อน
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ อันเอฟซีทางฝั่งไทย ที่มาอุดหนุนช่วยสู้ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน แม่ใหญ่เงิงกับแม่ใหญ่คูณ ให้บุญค้ำนำสู้ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยรวย อย่าเจ็บอย่าจน เฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ร่ำให้รวยเด้อ
สาธุ
ที่ทุกคนเอ้ย สาวซุยผู้เป็นสะพานบุญกา
โอ้
ให้ลูกรุ่งเรือง มั่งมีอยู่ดีเป็นสุขเด้อ
ค่ะ
สบายใจ พี่น้อง อ้าว ขอจบ พี่น้องเอ้ย เบิดส่ำนั้นแหละ มีคูณก็ได้ มีเงินต่อ
ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ
หัวขวัญส่งเขาขาดเป้าพี่น้อง นั่งก็นั่งหันหน้าใส่หมู่
คุณใหญ่ใจดีเนาะ ที่ฝากเงินมาให้ยายเงิง พอได้ใช้ได้สอย ซื้อยมซื้อยากินก็ขอบคุณหลายๆ
ขาเด้อ
ให้บุญค้ำนำสู้เด้ออยู่ดี
ป้า ขานี่นะ มันบ่แม่นอีปีได้
สุขภาพแข็งแรง ขอเค้นเอ็นให้กับไปนำปีเก่าเด้อ ปีใหม่นี่ให้มีแต่ความร่ำความรวย
ให้เรื่อง
ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข หมั้นยืน หมั้นยืน ร่ำรวย ร่ำรวย
แห่งเป็น
เงินไหลนองทองไหลเข้าและเต็มกระเป๋าอยู่ทุกยามเด้อ
สาธุ
ฝากมาให้ยายคูณกับยายเงิงมื้อนี้กับ 1,000 บาทเนาะ ก็ขอให้ได้คืน 10 เท่า 20 เท่า
พันเท่าเด้อ พี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแฮงอ่ะ หมั้นยืน หมั้นยืน
หมั้นยืน
นี่คือบ่หมั้นแท้บ่ ขาดปวด
หลายๆ แหละ
อีแม่ อีแม่เห็นขาหั้นนี่จะหัวนะ
ห่วย ของมานั่งถ่ายคลิปแบบมาเฮ็ดขาส่งขาด
โอ้ยเฮาก็ใส่ ขาเฮาอันนี้มันบ่แม่นอันอื่น
ขาก็ดีแหละ ไปหาหยิบหาหยับหาเห็ดถ่ายออก เราจะแบบคือว่าแตกดูกไวแท้
ว่า
โอ้ยมันบ่ได้ดีแพงหน่วย
มันเจาะแพ้แผ่นแพ้หน่วยเนาะ
แพงหน่วยอันนี้
นั่งแล้วมันขาดปุดไปเองมาโลด หนาวอีหลีพี่น้องเอ้ย
ดีมีแฮง
หนาวแท้หนาวว่า
ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทั้งครอบครัวเฮือนซานก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน
โอ้ย ต่างลูกคุกขึ้น
ให้ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าอีกถูกหวยดูๆเด้อ
มันยัง เออ <laughs> ถือลอตเตอรี่จักหลายใบแน่บ่
หนาวอีหลีพี่น้องเอ้ย
หนาวจนสั่น
หนาวยังวะแต่ย่างสิบ่ได้
จะว่าตากแดดก็ฮอดแพ้แดดก็บ่แพ้หนาว หนาวแฮงอีหลีมื้อนี้แต่คืนนี่พู้น
ยายเงิงนี่เสือตัวนี้นี่มัน3มื้อแล้วบ่
โอ้ มันหนาว
หนาวกูมีตัวใหม่บ่
มีก็บ่ได้ซักเด้ 2-3 โตอันนี้
เพิ่นมากที่ว่าได้สมันอุ่นติ
มันอุ่น
มันคนอ่อนเนาะ
โอ้ยทางในจะโจกเข้าไปดูอุ่นไปสวยๆ
กับมันอ่อน
เออ
มันอ่อน
นุ่งก็อุ่นสวยๆ
แต่
เฮามักมันเนื้ออ่อนๆ
อันนี้มันยุบอันนี้นะ
ยุบมาแหละ
น้อยเดียวก็ยุบยังก็ยุบ
อันนี้แม่น ยุบบ่กว่ามือประคองมือเฮาบ่ได้ของได้อันนี้
อีแม่ อีแม่นุ่งบ่ได้แบบเจ้านะ พอดีได้สิเจ็บอยู่วันมื้อมือเราไปลูบแล้วจักก็คบเขี้ยวคบเขี้ยว
เบิกว่านี่ล่ะมันบ่ได้ของได้หมออันนี้บ่กว่านะอันนั้นน่ะฮะของสดๆอันนี้บ่ฮะ
หมดแล้วมันเป็นคนอ่ะนะ
ของอีนางนะงามเนาะ
มัน
สีมันเอาให้มันโอ้ของที่เอา
มันก็นุ่มดีแต่
สีดำแท้
มันบ่ได้อยากของได้อีหยังก็ได้
โอ้ยนั่งลงหน่อยหนึ่งก็บ่ได้อันนี้นะ
บ่ได้อยาก
ปวดวะ
เต็ม ฮะ
นางลงหน่อยหนึ่งติดจุบ
มันยุบ โอ้ยน่ะนี่อีหยังปิวมามันก็ยุบไหว
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยลาขีบซะนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่
สบายด
เฮาสิไป
ีพี่น้อง
น้อง
เวียกเฮาซะก่อน
ดีโชค
สุขภาพเข้ม
พี่น้อง
ดี
แข็งเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ FC ทุกคนเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องป้าเบิ่ง